ขวัญชัยมองว่าเอ่อทรงสี่ไม้เนี่ยครับ มันเป็นทรงที่ความ ความสูงของเจ้าตัวกระบะกับความสูงของหัวเก๋งอะครับ มันเท่ากันนะครับ มันเท่ากันแล้วก็มีเจ้าตัวเอ่อเห็นจงอางด้านบนไหมครับโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งนะมันทำให้มันทำให้รถเนี่ยครับดูทรงลงตัวดีนะครับ ซึ่งทรงเนี้ยเป็นทรงที่ หลายๆคนชอบนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะนำไปวิ่งพวกอ้อยตัดอ้อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะไปต่อคอกขึ้นด้านบนได้นะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่ หมดจากฤดูที่วิ่งอ้อยวิ่งมันอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอารถเนี่ยไปวิ่งหินทรายได้นะครับ ซึ่งเป็นทรงที่ทรงสวยเลยแหละนะครับ แล้วก็ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับสำหรับรถสี่ไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งสวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ Isuzu King ยนต์นะครับนครราชสีมาเหมือนเดิมนะครับ พอดีวันนี้นะครับมาเจอโอ้โหต้องใช้คำว่า ถ้าถ้าตามเพลงตอนที่กำลังฮิตอยู่นะครับ ก็เป็นวัยรุ่นทำทรงนะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะพามาดูนะ FXZ นะครับพ่วงสามเพลาหรือว่าพ่วงสามคานนะครับ กระบะเหล็กนะครับ กระบะเหล็กดั้มหินทรายนะครับ กระบะเหล็กดั้มหินทรายคอกรั้วสี่ไม้นะครับ ว่าทรงทรงนี้เนี่ยจะรอขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของรถกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นหัวรถนะครับ FXZ สามหกศูนย์ นะครับสิบล้อสองเพลานะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถเฟืองเร็วนะ คันนี้เป็นรถเฟืองเร็วนะครับ แต่ว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่นะ ดูที่ไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟตัวเก่านะครับ ฝั่งนู้นนะครับเป็นไฟตัวใหม่ ดูไฟตัวใหม่นะครับ ไฟตัวใหม่คือตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับ เป็น FXZ นะครับสามหกศูนย์นะครับ ตัวแม่นะ เดี๋ยวพูดถึงตัวแม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับต่อมาจากอู่สอสมบัติเป็นกระบะดั้มเหล็กหินทรายนะครับ กระบะดั้มเหล็กหินทรายนะครับ คอกสี่ไม้นะครับ คอกสี่ไม้ ชุดแต่งด้านหน้านะครับ ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยแต่งไม่เยอะนะครับ แต่แต่งแค่นี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ารถของเราจะดูสวยขึ้นเยอะนะครับ แต่งไม่เยอะแต่ดูสวยขึ้นเยอะเข้าใจไหมครับ <laughs> คือตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านหน้านะครับ ยื่นย้ำกันชนด้านหน้า แล้วก็ เลี่ยมเบ้าบันไดนะครับ แล้วก็เลี่ยมบังฝุ่นเลี่ยมบังโคลนนะครับ ขากระจกชุบนะครับ ขากระจกชุบสแตนเลสนะครับ ขากระจกชุบ ขากระจกสแตนเลสแล้วก็ กรอบกระจกนะครับ ครอบกระจกชุบนะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นค่อมนะครับ ค่อม เขาเรียกอะไรอ่าราวหลังคานะครับอันนี้เนี่ยเป็นสีขานะครับค่อมเต็มหัวเลยนะครับแล้วก็มีราวไฟปาตาเน่นะครับสิบสองดวงนะครับแล้วก็มีป้ายชื่อนั่นเองนะครับอันนี้คือสเต็ปที่แต่งไม่เยอะนะครับแต่แต่งออกมาแล้วสวยนะครับบอกเลยว่าสวยนะครับ ส่วนเจ้าตัวลูกกระบะนะครับลูกกระบะเนี่ยเป็นกระบะดั้มนะครับสเปคของตัวแม่นะครับขวัญชัยพูดถึงแค่ความยาวนะความยาวของตัวแม่เนี่ยอยู่ที่หกเมตรยี่สิบนะครับตัวลูกหกเมตรแปดสิบนะครับกระบะเป็นกระบะดั้มคอกเหล็กนะครับกระบะดั้มคอกเหล็ก ด้านในเนี่ยมีตะแกรงลงสีนะครับสำหรับใช้สำหรับวิ่งหินทรายโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมขวัญชัยถึงบอกว่าวัยรุ่นทำทรงใช่ไหมจริงๆแล้วนะถ้าเป็นรถพ่วงลักษณะนี้นะโดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวขวัญชัยชอบ ชอบทรงสี่ไม้นะถ้าถามว่าทำไมทรงสี่ไม้ถึง ขวัญชัยถึงชอบใช่ไหมให้ดูตรงนี้นะขวัญชัยมองว่าอ๋อทรงสี่ไม้เนี่ยครับ มันเป็นทรงที่ความ ความสูงของเจ้าตัวกระบะกับความสูงของหัวเก๋งอะครับมันเท่ากันนะครับมันเท่ากันแล้วก็มีเจ้าตัวเอ่อเห็นจงอางด้านบนไหมครับโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งนะมันทำให้มันทำให้รถเนี่ยครับดูทรงลงตัวดีนะครับซึ่งทรงเนี้ยเป็นทรงที่ หลายๆคนชอบนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะนำไปวิ่งพวกอ้อยตัดอ้อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะไปต่อข้อขึ้นด้านบนได้นะครับหรือว่าถ้าในกรณีที่ หมดจากฤดูที่วิ่งอ้อยวิ่งมันอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอารถเนี่ยไปวิ่งหินทรายได้นะครับซึ่งเป็นทรงที่ทรงสวยเลยแหละนะครับแล้วก็ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับสำหรับรถสี่ไม้แบบนี้นะครับซึ่งจุดที่ทำให้รถของรถคันนี้เนี่ยทรงสวยขึ้นนะคือตรงนี้นะครับ บังฝุ่นนะอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ <laughs> บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับคือบังฝุ่นนะครับบังฝุ่นเนี่ยอันเนี้ยเขาจะใส่ให้ไล่กันนะอันเนี้ยคือ ด้านหน้านะครับ อันนี้คือบังฝุ่นนะครับล้อหน้านะครับ เป็นทรงตัว เอส นะครับทรงตัว เอส หรือว่าทรงท้องช้างอันนี้แล้วแต่เราจะเรียกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบังฝุ่นนะครับล้อหลังนะครับบังฝุ่นล้อหลังของตัวแม่นะครับ เดี๋ยวไล่ไปดูด้านหลังนะ อันเนี้ยเป็นตัวลูกนะครับ ตัวลูกถ้าถามว่าทำไมการใส่บังฝุ่นเนี่ยมันทำให้รถของเราดูดุดูทรงดีขึ้นใช่ไหมครับมองตรงนี้นะ ขวัญชัยจะให้มองไล่ไปนะเห็นไหม เนี่ย ความกว้างของเจ้าตัวบังฝุ่นเนี่ยครับที่ ที่ล้นออกมาจากตัวรถเนี่ยมันจะไล่กันเป็นระดับแบบนี้ไปเลยนะครับมันทำให้รถของเราเนี่ยทรงดูสวยขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะบอกก่อนนะครับว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าชอบเนี่ยก็จัดให้นะครับ <laughs> จัดให้ได้หมดนะครับ สวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะแต่งไม่เยอะนะครับลูกค้าอยู่ที่ชุมพวงนะครับ ประสุขเสาปูนนะครับก็ตอนนี้ก็รอเลิกนะครับพอดีช่วงนี้ ฝั่งพี่ไม้แล้วก็ฝั่งชุมพวงเนี่ยน้ำท่วมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยต้องรอลูกค้ามารับรถนั่นเองนะครับส่วนคันที่อยู่ข้างๆนะฝั่งนู้นนะครับ เป็นของสามมิตรนะครับ แต่ขอรีวิวสสมบัติดีกว่า <laughs> เพราะว่า แต่งมันแต่งสุดดี <laughs> คนคนชอบรถแต่งเนี่ยจะเข้าใจนะครับ ว่าทำไม ขวัญชัยถึงเลือกรีวิวสสมบัตินะครับ โอเคนะครับ ดูภาพรวมไปแล้วเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ในเรื่องของรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อหรือว่ารถสิบล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงหรือว่ารถเดี่ยวนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามขวัญชัยได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขวัญชัยทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ